ลืมรีวิวอ่ะดูดิ คำ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง แอน Family นะคะ เย้ วันนี้นะคะหลังจากที่ชื่อช่องเลยว่าเราจะมากินช็อกโกช็อกโกกันได้นะคะ ทุกคนถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะไออ่านมาอย่างนี้เนาะนี่ทุกคนอันนี้ก็คือเห็นบอกว่าเมื่อก่อนอะ ไม่ตอนนั้นนะคือ มันดังมากแล้วมันก็ฮิตมากนะคะ แล้วไอก็ไปเจอมาที่โลตัสนั่นเองนะคะ ทุกคนนี่ ไอไปเจอมานะคะ ก็สำหรับใครที่อยากดูว่าไอซื้อที่ไหนใช่ไหมคะก็สามารถดูได้ที่คลิปล่าสุดนะคะ เป็นคลิปปลดล็อกในรอบ 2 ปีนะคะ ก็สามารถไปดูกันได้นะคะ นี่ทุกคนก็คือเมื่อวานเราไปซื้อมานะทุกคนดูดิคือสีแบบสวยมากเป็น rainbow นะทุกคนแบบ ที่เปิดนะคะ ทุกคนก็จะมีตรงนี้เลยนะเห็นไหม เนี่ยจะมีเปิดอยู่ แล้วซึ่งไอกับน้องก็กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากนะคะ ทุกคนเนี่ยใกล้จะหมดแล้วอะ <laughs> ก็คือแบบว่าเราลืมรีวิวใช่ไหมทุกคนแบบกินเพลินเกินไป นี่ โอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ นี่สีก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค หมแบบ อร่อยมาก อร่อยมากนะ เห็นไหม ดำๆนิดนึงคือกลิ่นหอมมากคือ ความจริง คำสุดท้ายทุกคนคือแบบว่ามันเหลือน้อยมากนะคะทุกคนเนี่ยลืมรีวิวอ่ะดูดิ คำคือแบบ หอมแบบกลิ่นหอมคือพูดอย่างเดียวเลยหอม เนี่ย กรอบ กินอันนี้คือมันต้องกินน้ำตามแหละทุกคนคือแบบว่า มันดูแบบเลี่ยนๆนิดนึงนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมาบอกรสชาติก่อนเป็นไง รสชาติก็คือมีความกรอบนะคะ แล้วก็มีความเลี่ยนนิดๆแต่ว่าเราต้องกินน้ำตามไง แล้วก็สองมันจะมีเอ้ยสามมันจะมีแบบกลิ่นนมคือหอมมากกลิ่นนมแบบ ทานเข้าไปคือมันจะได้กลิ่นนมเป็นอันดับแรกนะคะ นี่ ก็คือเนี่ย นมคือเต็มเลยอะ จริงก็คือนมคือใส่เยอะมาก มากก็ไอไปซื้อนะคะไอไปซื้อที่ โลตัสนะคะเขาจะขายเป็นพวกขนมนะคะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมไปดูปลดล็อกในรอบ2 ปีกันด้วยนะคะ ก็คือแบบว่าได้ออกข้างบ้านครั้งแรกนะคะทุกคนโอเคบ๊ายบายค่ะ